สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้แอดสิงห์นำโชคค่ะเลขวิ่งล่างงวดที่ผ่านมาเข้า2ค่ะงวดนี้ให้เด่น4เด่น6ค่ะ ต่อมาแอดตาค่ะ3ตัวมี9 4 3 5 9 3 6 9 3 7 9 3 2ตัว4 3 9 3 2ตัวล่าง4 1 2 3 2 4 4 2ค่ะ ต่อมาแนวทาง2ตัวบนล่างค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า7 9บนค่ะงวดนี้ save ไว้ค่ะ ต่อมาแอดนักคิดค่ะเลขวิ่งบนหลักร้อยให้เด่น7เด่น5เด่น3เด่น1เด่น2เด่น0หลักหน่วยให้เด่น0เด่น9เด่น8เด่น7เด่น5ค่ะ ต่อมาเด็กเซียนค่ะเลขวิ่งบนงวดที่ผ่านมาเข้า7ค่ะงวดนี้ให้เด่น5เด่น7เด่น9ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งล่างค่ะให้เด่น4เด่น5เด่น7เด่น8ค่ะ ต่อมาเสือตกถังพลังเงินดีค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า97บนค่ะงวดนี้ save ไว้ค่ะ ต่อมาคู่ชุดรวยค่ะเลขล่างงวดที่ผ่านมาเข้า32ค่ะงวดนี้มี30 31 34 39 60 61 64 69 70 71 74 79 80 81 84 89ค่ะ ต่อมาล็อกเลขดังผังเลขเด็ดค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาโชว์เลขสดค่ะวิ่งให้เด่น4เด่น7 3ตัว0 4 3 5 4 6 2 7 3 2ตัว4 1 4 3 4 6 4 7 4 0 7 1 7 3 7 6 7 7 7 0ค่ะ ต่อมาแม่หนุ่ยพารวยเขาวิ่งเด่น8เด่น3 2ตัว8 3 8 0 8 1 3 0 3 1 0 1 3ตัว0 8 3 1 8 3 1 8 0 1 3 0ค่ะ ต่อมาเดชคัมภีร์พญาค้างคาวค่ะงวดที่ผ่านมาเขาวิ่ง2ล่างค่ะงวดนี้วิ่งให้เด่น3 2ตัว3 1 3 3 3 5 3ตัว5 3 1 5 3 3 5 3 5ค่ะ ต่อมาปรีชาโจเขาวิ่งบนให้เด่น0เด่น1เด่น9คู่โต๊ดบนมี0 4 0 5 0 6 0 7 1 4 1 5 1 6 1 7 9 4 9 5 9 6 9 7ค่ะ ต่อมาม้ามืดลำปางค่ะเลขวิ่งบนให้เด่น0เด่น1เด่น2เด่น5เด่น6เด่น8ค่ะ ต่อมาแนวทาง3ตัวบนค่ะมี0 4 8 0 4 9 0 5 8 0 5 9 0 6 8 0 6 9 0 7 8 0 7 9 0 8 9ค่ะ ต่อมาแอดธันวาค่ะ3ตัวบน save ไว้ค่ะ ต่อมาแอดไผ่เมงลายค่ะ2ตัวบนเข้ามา2งวดค่ะงวดนี้มี0 3 0 6 2 3 2 6 4 3 4 6 5 3 5 6ค่ะ ต่อมาเทพบันลือเขาวิ่งล่างให้เด่น1เด่น6เด่น7 2ตัวล่าง1 6 1 7 6 7 1 1 6 6 7 7ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ